มาพี่มาพี่มาพี่
ใส่ละอีหยังล่ะ อุ้ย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  ป้า ด อุ้
มาพี่มาพี่
ย ป้าด
เฮ้ย เฮ้ยสุดยอดเลย
โอ้ยของเทของเทโอ
นะ อุ้้ย
ย
หมาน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 แล้วครับหมานแล้วหมานแล้ว
สุดยอดแบบไหนครับอุ้ย
เอ้ยพออีกแล้วครับโอ
สุดยอด้เลยทำเอง
ย งามแห้งครับคุณ เฮ้ย
ว้าว
เฮ้ย งามคักครับโอ้ย
นี่
ดอกขาวๆงามเลย
สุดยอดสุดยอดเลย
สุดยอดสุดยอดครับเฮ้ยตัว
แม่งแม่งแม่ง
หมานแล้วครับหมานแล้วแบบอลังการเลย อุ้ยพอแล้วครับ
งามเลยนี่ก็แม่นได้บ่าวนี่
หัวกระสุนหัวกระสุน
นี่ก็แม่น
นี่กำลังขึ้นครับ
แม่นจ้ะนี่ก็แม่น ว้าว
นี่ครับ
นี่ก็แม่น
นี่ครับ
แม่นบ่ได้ในบ่าว
มีนโอ้
นี่นี่
ยคุณยายไปเลยครับ
เดี๋ยวต้องหาหมู่ก่อนเนาะ
มีนครับ เลยกับอายก็เก็บที่ทางผลด้วยครับ
เดี๋ยวก็ไว้ให้อาจารย์ดง
สวัสดีคร
สวัสัดีจ้า
บ ครับก็มาพอกันกับบ่าวราญกับสาวนงตอน บ่ายๆเนาะ
ตอนแรงๆเนาะ
ตอนบ่ายตอนแรกครับ
เป็นครั้งแรกในชีวิตอาจารย์ที่เฮาเข้าป่ายามมื้อแลงแล้วก็สิไต่เห็ดเนาะ
ครับลองเบิ่งครับ
แม่จ้ะส่วนใหญ่เฮาก็สิมาฮอดป่าประมาณตีห้ากว่าๆจังซี่เนาะ
แม่นครับ
แต่ว่ามื้อนี้เฮาเข้าป่าตอนนี้บ่ายสามโมงกว่าเนาะ
แม่นครับ
เพราะว่าเห็ดปวกเพิ่นก็เริ่มออกเนาะมาลังสนองก็เลย อยากลองเบิ่งเนาะว่าไต่เห็ดกลางคืนเป็นจังไดเนาะจ้ะเห็นแต่พี่แต่น้องเพิ่นไต่ขาขาวงามๆเนาะบ่าวเนาะ
อยากลองเบิ่งครับ ครับ แม่นครับ
ก็ไปลุ้นไปตามเบิ่งจ้าว่าครั้งแรกในชีวิตของเฮาสิไต่เห็ดกลางคืนเนาะ
มันสิมานบ่ครับ
แม่นจ้า <laughs> สิมาเห็ดปวกเห็ดไข่วะเนาะ
แม่นครับ
ไปจ้าไปลุ้นไปตามเบิ่งว่ามื้อนี้เฮาสองคนสิหมานบ่จ้ะ
ครับไปกันเลยครับ
นี่พิกัดของเฮาก็อยู่ที่อำเภอคำพลเกียรติของเก่าเนาะ
<laughs> แม่นครับ
จังหวัดยโสเด้อจ้ะ ดอกแรกว่าเป็นไข่เนาะอุ้ย
แม่นครับ
มันหวานเด้อเต็มตาหล่นตาเด้อ
อุ้ยพอแล้วครับ
งามเลยนี่ก็แม่นได้บ่าวนี่
หัวกระสุนหัวกระสุน
นี่ก็แม่น
นี่กำลังขึ้นครับ
แม่นจ้ะนี่ก็แม่น ว้าว
นี่ครับ
นี่ก็แม่น
นี่ครับ
แม่นบ่ได้ในบ่าว
มีนโอ้
นี่นี่
ยคุณยายไปเลยครับ
เดี๋ยวต้องหาหมู่ก่อนเนาะ
มีนครับ เลยกับอายก็เก็บที่ทางผลด้วยครับ
เดี๋ยวก็ไว้ให้อาจารย์ดงพาเลาะเด้อจ้ะ
มีนครับ เออครับ ครับผมเลย
กำลังยิ้ม
ร่างกีมครับ เอ้ยตาบดีปันไหนใส่ไฟครับ
ตาบดีจังไดก็ได้ดอกงามแท้
งัดซะน้องงัด
อันนี้เป็นเห็ดปวกน้ำแกงนะจ๊ะน้องว่ะ
เมียนนะ
ดอกนี้มันต้องกินเลิกแห้งแล้วเนาะ
มึงมึงมึงขามึงมึงขาก่อน ให้เราเพิ่นเอาหยากนี่เด้อครับ
หากไม่หน่อยหลาย
หากใหม่หน่อยเพิ่นหลายครับ เพิ่นกสิกอน้ำ อัน
โอ้ยงามเลยบ่าว
ขาโอ้ย ขาขาดไปละ
<laughs> ขาขาด เอามามันก็ได้มันก็ได้ใจเย็นๆมันกัน ลงมือใหม่มันก็ธรรมดาละบ่าวเอ้ย
มันกำลังดอกหน่อยเด้อ
น่ะเห็นบ่หากใหม่นี่
หากใหม่หลาย อุ้ยเสียดายดิ
อันนี้
ดังปอดปอดหลุด
อันนี้เป็นเห็ดเผิ่งแก่ได้ไหนบ้าง เพราะว่าดอกมันสิบ่ใหญ่แห้งเนาะ
อืม เฮางัดจังซี่ก็บ่เป็นหยังเด้อครับเสื้อเพิ่นเพราะว่า
ปวกเนาะ
ปวกเพิ่น
ปวกเป็นคนสร้างเสือจ้าบ่แม่นบ่แม่นว่าอยู่น้ำ
สร้างเสื้อขึ้นมาใหม่ครับ
อันนี้เพิ่นเนาะ
แม่นครับ
บ่แม่นว่าอยู่น้ำขาน้ำหางเพิ่นเด้อจ้ะ คันป่าใดปวกเดินดีนั่นแห้งเสือเฮ็ดหลายเนาะบ่เนาะ
แม่น ป่าได้ปวกหลายครับ
ครั้งแรกในชีวิตเด้อเฮามาไต่เห็ดได้เนาะบ่เนาะแต่ว่าตอนนี้บ่ได้ไต่เด้อจ้ะ
แต่ว่าตอนนี้ ยังไม่ได้ไต่ครับ
ไต่แต่เอื่อย โอ้ย ฝากกับห้องพ่อฝากบ้านนี่
อย่าฝ่าตกเด้อให้ลูกหลาน
หาเห็ดก่อนเนาะ
หาเห็ดก่อน
ไปเก็บเห็ดมันม่วนอีกจักหมวยใหญ่
คือว่างัดนี้
บ่
เสียมอยู่คนละทีบ
บ่เกินที่เขาเลยบ่ค่าหักใหม่
ครับ
เดี๋ยวทำไปก่อน โอ้ยดอกหนอนกำลังโผล่เลยบ่
แม่น
อุ้ยขาขาด จะหายจะเนาะหาไม่นอนมาหลายเนี่ย
งัดงัดเข้าไปใกล้ เออให้เป็นนู่นขึ้นได้หน่อยที่ดึงขึ้นได้ ถอดเสียไหมเออ นั่งดอกหน่อยครับผมเด้อ เอาเร็วก็บ่ได้เด้อครับเห็ดปวกนี่ เพราะว่า เพิ่นขาเพิ่นดึงขึ้นยากครับ เป็นบางพื้นที่เนาะ
อืม
นั่นดอกหน่อยอยู่ข้างกัน
นี่บ่
แม่น
ถ้าลงมาเห็นเลยเนี่ยงานนี่ โอ้บ่ขึ้นได้บ่
งัดไหมเออ นั่งดอกอะไรมือคำเลยครับ
เพิ่นกำลังโผล่เนาะ
เพิ่นพ่นโพพ่นดินครับเห็นพ่นแต่ปลายน้อยเดียวเนาะ
อันนี้เขาเอิ้นแท่น้ำหวายเนาะ
แม่นครับ นั่งอยู่
มันก็เก็บก็งานจังสีทุกปีเนาะมันก็เกิดที่เก่าเด้อจ้ะ
นี่ครับ
พี่น้องบางท่านบ่เข้าใจเนาะ
นี่ครับ
โอ้ห่างไปหน่อยกันไว้ได้บ่าวเว้ย
คือ เราก็ค่อยๆเฮ็ดเอาครับ เพราะว่าขาเพิ่นหักก็เสียดาย
มันว่าลีลาเนาะ
หวาน แม่นครับ
มันก็เฮ็ดเป็นบางบางพื้นที่เนาะ บางอุ้ยบางหมู่เพิ่นก็อยู่แบบดินทรายล้วนๆจังซี่เนาะเพิ่นก็เอาง่ายจ้ะ
อยู่โล่งครับแม่น
แต่ว่าคือปลาพ่นทรายเอาง่ายนะบ่เนาะ
แม่นมันเป็นดินทรายทรายคนละแบบเลยครับ
โอ้ยหมูนี่ดิ เนี่ยเอียงได้บ่าเฮ้ย โอ้ยหักไป
หากไหม ใส่มือขวดน้ำจักหน่อย
บ่จักหน่อยได้เปรียบเองเลย ปานยังบ่ขึ้นอยู่
หากไม่หน่อย
<laughs> มาหาหมูมันตั้งผีอายมันหานผู โอ้ยขาดซ้ำ เสียดายเสียดาย นำเอาจักหน่อยเสียดาย
โอ้
พออีกแล้วพออีกแล้ว
มันกันด้วยครับปัน เลย
อันนี้เป็นหลังดำเนาะ
โอ้ ยแต่เสียดาย
โอ้ขายาวแห้งเลยจ้าน้อง
ว้าอู้ขาดอู้ยนาน
โอ้นาน
ขาดคือกันเอื้อยขาด
นานเลยขาด ไม่ได้ขาดด้วย
เอื้อยก็ขาด
ขาขาใหญ่แห้ง
ขาใหญ่ขายาวเนาะ
อืม
แมนเอาอีกอีกอันนี้จังหน่อย
แต่สองท่อน
อ้าไม่อายเมื่อคืนเลย
อ่านดูนะ
นานดิ
นั่นเด้อ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ค่อยๆค่อยๆ
ก็กรอบแม่บ้านโอ้ยกรอบ
ขามันกรอบแห้งคุณนะ
อืม
นี่เอ้ยโอ้ยไปนอกบ้าน ไอ้ฝ่ายได้เก็บเพชรก่อนเก็บเพชรก่อน
เก็บเพชรก่อน
เก็บเพชรก่อนลูกพี่ โอ้ย อันนี้ลงหนองเพิ่นบ่
กิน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 เอาเลย งัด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 
กินเลยกินเลยกินเลยเอา
ขาอยู่เลือดแห้ง เอาเอาคนละดอกใกล้ๆกัน
เอ้ย
เอาเลย
ขาใหญ่หมดเลย
ระวังเสียมหักเลย
ขนาดเฮ็ดปานนี้มันก็ยังบ่ได้หมดอยู่
เสียดายหน่อยเนาะ
อืม
อืมผุนขาครับนั่น
ขาดได้เปล่า
ขาดโอ้
อู้เอ๋ยก็ได้ยาวอู้เอ๋ยได้ยาวแห้ง
ย พุ่นนะ
โอ้โห
โอ้ยเบิ่งแน่ครับพุ่น
เอ๋ยคือเห็ดเป็นคนน้องน้อง้
โอ ยพุ่นนะ
โอ้สมเป็นเอ๋ยอีห้ลีเนาะเอ๋ยเนาะ
เอ ยพุ่นนะ
ครึ่ง
ขาอุ้ย
โอ้ ยขาอย่างแห้ง น้องมูก็จะผลเบา
มันก็สิคุกเข่านำเลาะมื้อนี้ล่ะเนาะ
เอ๋ย
พออีกแล้วครับ อืมเอื่อยกิมก่อน
อู้หักไหม
หากใหม่หลายแห้ง นี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งวิธี
มึงวิธีบ่
เบิ่งวิธีก่อนถ้าน้องจึงสิได้ขายาวๆ
ถ้าน้องต้องฝึกวิทยายุทธแบบเอื่อย เอ้ยกินเอ้ยเอ้ยดอกน้อยอยู่มือเอื่อยเด้
นั่นแน่เอ้ย โอ
อุ้้ยดอกนั่นนี่ดอกมันอยู่กี่ดิน
ย ดึง ดึงดอกออกไปเลยเอาหันนี่
เฮ้ย
แต่สั่งเหรอวะมันหักใหม่นี่ล่ะ
เพิ่นบ่อนโพ
โอ้ยโอ้เฮ็ดแบบนั้น
อยู่ใต้ขี้ดินเพิ่นบ่อนโพ
โอ้เออคือแห้งหลายแต่กินแบบไก่ พูดน้อยๆนึง อุ้ย
เพราะว่าเพิ่นลงเลิกแห้งครับ
มันเฮ็ดไว้กับอะไรเนาะ พูดนะพูดนะพูดนะบุ
โอ้ ยพุ่นน่ะ
้ย
พุ่นน่ะ
โอ้โห
ขายาวๆเลยครับ นาน เฮ้ยคุณน่ะมึงนี่ ขา แต่มันได้เบิดบ่หักแบบนี้โอ้
เนาะถ้าน้องเฮ็ดบ่เป็นได้บ่ล่ะ
คุณน่ะ
โอ้เออแล้วคือเฮ็ดดีเด้อ
โอ้
โอ้
โหสุดครับ
สุดมาก
ยี่สิบเส้นหมดเลย
สมบ่เอ่ยเนาะไอ้เนาะเกิดก่อน
เอ้ย
ถ้าก็คอยเรียนไปเนาะผู้น่า
โอ้ ย
อุ้ย
หายยาวเลย
มึงมึงซะ
บาดนี้เอ้า
มา
น้องสิลิ
ลองเบิ่งดูบาดนี้
มาแล้วสาว
โอ้เฮ็ดเป็นบ่
งามๆเหยียบให้มัน
น้องเบิ่งบาน
บานแนวนี้
ได้เด้อ
เฮ็ดแบบไหนเนาะบาน
เอาหัวเบิ่ง
เอาบ่บ่เฮ็ดได้บ่ เกิดอาการเก่งอย่างรุนแรง
เออ อืม
สาวน้องบ่เป็นมา
จับเสียมลงอันสั้นๆแน่อย่านอนเสียม
มาถ่ายเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวโบราณสิลองเบิ่ง
บ่ ข้าวอี แม่นี่บ่บ่าว นี่ ขออนุญาต
เอามือให้ผลนี่จับยังสิบ่บังขา
ขออนุญาตวางเด้อจ้ะ
ได้ปะล่ะ
ได้อยู่
นี
เออ
เออพุ่น
่เอ้ยมีคุณครูสอน
คอยขึ้นเออนั่นแล้ว
ว้าว
งามเลย
โอ้แนวนี้แนวนี้ แล้วถ้าน้องเห็นดอกหน่อยๆอยู่นี่ไปใส่
มีอยู่นี่นะ
เอาเพียมาแล้ว
ขาเพิ่นกรอบนะพุ่นน่ะ
อืมครับ
กรอบแห้ง
ขออนุญาตวางนะคะบ่เป็นหยังดอกเนาะ
นี่เอ่ยคือว่าเมื่อกี้มาขาอันนี้ นั่นขาหนึ่ง
โอ้ย
ดอกเพิ่นรุดเสียไปแล้ว โอ้นี่
กินเอาเลยกินมาเลยอันที่เอื้อยว่านั่นแต่
นั่นแหละเองก็เลย
แม่นครับ แน่ขาดซ้ำ
แน่แน่ ก็คอยไปละบ่าวเอ้ย นี่ ไม่เดี๋ยวหน่อย
นั่นสามพุ่นนี่น่ะ
มันบ่เข้าหามัน
ดอกหน่อยเพิ่นจะมีเด้อบ่าว
เพิ่นโผล่เบิดซะเนาะ
โอ้ย
งัดงัดเสียไม้จังหน่อย
ขาดที่เขา หางไม่หน่อยเพิ่นหลายน้ำเนาะ
แม่น
ห้า ห้าห้าฝอยหลาย
อ่ะเห็นบ่ขาเพิ่นแตก
เพิ่นเกาะก็ห่างไม้หน่อย
ฝอยหลาย
นี่ อย่างนี้คือมีขา ดอกมันไปใส่
ขาม่อนนะม่อนที่เพิ่นหักครับ
โอ้ยงาม นั่นในงามเลยเด้อบานนี่
งามเลยครับ
อืม
โอ้เฮ้ยเหงา
ไปไป
สุด กำมือเลยครับ อุ้ยพออีกแล้วครับ
หมูใหญ่แต่ว่าพอเรื่อยๆนะ
โอ้ ย พี่ย้ายไปเลยครับ
เพื่อว่า ปุ่นปุ่นปุ่นพอแล้วปุ่น
อีกแล้วนะ
โอ้โห
พอแล้วปุ่น
ยาวไปเลยครับ
เอ้ยกี่มาพี่เลยเด้อ
หุ่นน้ำเอื่อยกันครับโอ้โห
เอ้ยกี่มาพี่เลยเดี๋ยวหนูจะตั้งพี่
เดี๋ยว เดี๋ยวให้เอื่อยกินของคุณ
เอ้ยเขากินก่อน
เอื่อยกินก่อนครับ โอ้ยขายาวๆเลยครับ สาเนี่ยเด้อครับเพราะว่าเพิ่นดึงขึ้นยากครับขาเพิ่น นะ งามดิ
มาเลยมา นี่เดียวนะ อันนี้เป็นน้ำแกงนะวะเนาะ
แม่นครับ
มันเป็นเนาะ
เป็นเห็ดปวกน้ำแกงครับ น้องนี่
โอ้ยสุดมับเลย
สุดมับเลย
มันเบิดเด้ครับ
เป็นเพื่อนไปกัน
มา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 
โอ้ตกบวกเลย
โอ้น่ะ โอ้ย โอ้ยโอ้ย
อืมคุณ
พูดน่ะ
หายยาวเลยครับ
เบิ่งก่อนน้องสิเฮ็ดคือเอื้อยเป็นบ่บาดนี่
เอา เอาตรงนี้ครับ
โอ้ยคือจอง
เฮ็ดให้มันสุดเด้อ
เป็นบ่าวล้านเลยนี่คือจองจองเจาะเลย ให้น้องมะนาวบ่ ขาบ่ยาวเนาะ
ขามันยาวดอกมันสั้นนี่
เป็นบางหอมบางหอมเพิ่นขายาว
นี่เป็นเป็นเพชรปลอมเกียงเนาะ
แม่น พี่พี่
อันนี้ก่อนบ่
มี ดอกไงขายาวไปจัก เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งหม่องหอม
บ่
ๆย่างมากันนี่หอมห้อยเลย
บ่ ถ้าน้องบ่ได้กินเนี่ยถ้าน้องใส่ตาเอา ตามหลัง
มันหอมเลย
หอมครับ หมู่เดียวกันนี่ไปจากสิลามไปเรื่อยๆ
หนูบ้านเจ๊กำลังโพน
กำลังโผล่ เออนี่สนะนั่นละ นั่นแหละ
สิบ่เบา
นี่สนะ
ถึกใจบ่กันเนี่ย
แมนรับรองว่าบ่ขาดแบบนี้
<laughs> อุ้ย
แต่พอเป็นสิได้เปลี่ยนมือเด้
ดีบ่ได้ คนละหน้าที่ เรียนมาคนละสายจะมาใส่สมสัวกันจังได๋ บ่ล่ะ นั่น <laughs> เว้ยนี่ได้แต่ขา เห็นแต่ขาเพิ่น
อื เอาพี่เอาพี่
ใส่ละอีหยังล่ะ อุ้ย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  ป้า ด อุ้
พักพัก
ย ป้าด
เฮ้ย เฮ้ยสุดยอดเลย
โอ้ของเทของเทโอ
นะ อุ้้ย
ย
หมาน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 แล้วครับหมานแล้วหมานแล้ว
สุดยอดแบบไหนครับอุ้ย
เอ้ยพออีกแล้วครับโอ
สุดยอด้เลยทำเอง
ย งามแห้งครับคุณ
นะ
เฮ้ย
ว้าว โอ้
เฮ้ย
ย
งามคักครับโอ้ย
นี่
ดอกขาวงามเลย
สุดยอดสุดยอดเลย
สุดยอดสุดยอดครับเออ
เมงเมงเมง
หมานแล้วครับหมานแล้วแบบอลังการเลย เอาสนุกมา
กินน้ำกันก็น้องเด้อค่ะน้อง
กิมกิมไม่เอื่อยกิมทั้งนึงครับ
เรียนน้ำกันมา
น้อง
กิม
น้ำกันเนาะ
ให้กิน
น้ำกันครับ
ผู้ได้พอก็เอื่นกันเนาะจ้ะ
มามามาแข่งกันไปสิขายาวกว่ากัน
แมนครับ อ๋อ
โอ้ยสู่เอื่อยได้บ่เนาะบ้านตอนนี้ละ
ยาย
ตัวน้องอูเคียง
ยายขาขาดแต่ข้อ
บอกเบาข้อขาดบ่เป็นหยังบ่
ข้อขาดว่าเป็นหยัง โอ้ยมันคักแฮง
อืม
งามคัก
โอ้ย
ขาเป็นขาครับ
ขาเป็นขาดอกเป็นดอก
นี่แหละครับ
งามคัก
งามแห่งจนนะ
ได้เงี้ยน้องเอ้ยเสียงหักก่อย
เอา
ได้เสียมหักกวนเด้
ได้ซ้ำไรก็เอาซ้ำมันละ
ตามวาสนาของไผของมันนะครับ
เฮ้ย เอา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  เอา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  เอาบนจงโลด
สมกับพระเพิ่นสันด้วยหรอครับ พระก็สั่งมามาเลย <coughs> เจะได้เห็ดปวกเอามาแกงสู่ไข่สันได้เด้อ <laughs> พระก็ได้
ไอเดียไอเดีย ไอเดียไอเดีย อุ้ยเนี่ยเนี่ยมาข้าหาไปหน่อย
หากไม่หน่อยหลายนี่
ค่ะไม่น้อย
ฮะ
หากไม่หน่อย
ต้องเคลียร์หากไม่น้อยกันไม่รู้
อืม ค่อยๆเฮ็ดครับ
ได้งัดแล้วแม่ปิ๊กได้งัดแล้ว นอนหลับมื้อนี้
หมาน
ไปพัทยาสามสี่มื้อบ่ได้งัดหยังเลยครับ
โอ้ยฮัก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  จะหายดิ เดี๋ยวกินมาเลยเด้อ เลย
คิดขึ้น
เล็งเลยเล็งเลย
ถ้าน้องงัด
อืมก็บอก
โอ้ยคืออย่าง
โอ้
โอ้ยคือจะหายจะเนาะบ้านนี่ที่จังไหนล่ะไอ้
นี่คุณ มึงเอื่อยกินเนี่ยเฮ้ย
เนาะโอ้ย
น่ะ เอาเลยเลย
มันก็ขายมันยาวครับพี่น้อง
สุดยอดเนี่ยพูดของเอื่อยเอ้ย
เออคือเฮ็ดเป็นเลยบู๊เขาเคยบ่เคยได้
โอ้
เบิ่งกันนะ
ยคักเนี่ย
ธรรมดานี่โอ้ยงาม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 พี่น้อง แก้วแก้วแก้ว
เอาขนมเฮ็ดคือไอ้เบิ้ง
เฮ็ดจังได๋ล่ะ
เออนั่นละ
น้องบ่เป็นหยังเด้ป่าน
แกงกันปะ
เดี๋ยวกินมาเลยเดี๋ยวกินมาเลย
อืม กิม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 
กินมาเลยกินมาเลยค่ะเอามาเลยเอามาเลยค่ะ
กิมกิม งัดงัดเลยอีกงัดเลย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอา
งัดเลยงัดเลย
นะ
เอาเลยเอาเลย
งัดไปเลย
เอาเลยค่ะเอาเลยเล็งเล็ง
อืม
นี่เอาสอกกับเขามันจังสมเฮา
บุ้ย นี่ก็เอาเอาเลยเอางามๆ
เอา
ปื้
คุณน่ะ
ย
โอ้ยก็เฮ็ดเป็น โอ้ยเว้ย
ตอนนี้มีญาติได้เปลี่ยนแผนกใหม่อยู่ดอก
กด กดดันกดดันนะบ้าน
แผนกช่างภาพ
เปลี่ยน เลื่อนตำแหน่งให้ใหม่อยู่
อืม นี่พี่น้อง ยำกรุบๆเลยเด้อครับเด้อนี่
เอาเลยกินไว้ให้
คิดงัดงัดงัด
กินไหมเลย
งัดไว้ให้
ไปกินเลยเอาเลยดึงเลยมาดึงดึงคนละทางเลยเฮา
เอาเอา เอาโหลดเอาโหลดนี่นี่
ดึงเลย
อุ้ยเจ๊เจ๊
นี่นี่ดอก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 
เอาลง
นั่นดอกน้อยก็มี
อุ้ย
โอ้หัวกระสุนขึ้นกำลังหัวขึ้นหัวกระสุนครับ
โอ้ย เอา
เอาละ
งามคัก
โอ้ยสมัย
ใกล้สิได้ให้ไปพระสันแล้วล่ะเฮา
บ่ขึ้นเลยบ่า
แจ๋วครับพี่น้อง
เอาสนงเห็ด สั้นแห้งสนงสี่ขาแตกซะน้ำกลน
โอเคโอเค
นี่นี่นี่
เอาละเฮาเฮา
อันนี้สิบ่ไอ้
จังสันละ
โอ้ยนี่ดูนี่ดูนี่
นี่กับตากันนี่ โอ้
นี่
ยกับตางามบ่ไฟครับพี่น้อง
นี่ขาหนึ่ง นี่นี่นี่ขาหนึ่งนี่ นี่ขาหนึ่ง
สุดยอดครับมือนี้มันมือ ตามหาเห็ดปวกครับ
สาวนุ่งว่ามันถ้วยหน่อยเกียกตม
โอ้ย
คน
นี่งามมันได้พุ่นมาเว้ย
พุ่นห้องว่าหอมอยู่พุ่นพะโดงพุ่น
ยากระปีก
ไปไปเพิ่งหอมหอม ออกอีกแล้วครับ เห็นอยู่นี่หกดอก แต่ว่ากระบอกในหาไป
จังสิบ่บ่
โอ้ยจังสัน
จังสิบ่
แม่น
แม่น เสียงแม่นนี่ก็จะสั่นๆ มันก็สิขอกินไปแล้วแม่บ่าวเอ้ยอย่าหาเมียติล่ะ
บ่ได้หาย
บอกเมียดีๆเด้อ
งัดบ่ถึงขาเพิ่น นั่นแล้ว
โอ้ยแต่สิต้องมากแฮง
จังสันตัว มาพี่มาพี่บัด อืมนะ
แม่นห่างไปหน่อยตึกเลย
มันมีแต่ว่ามันขึ้นหัว
โอ้ยขาบ่สูดบ่
ขาด เสียมที่สัตว์
บ่ เอาบ่เป็นหยังดอกได้ได้บ่ซั่นนั่นล่ะ
กำลังโผล่ด้วยครับเห็นแต่หัว เปิดทุกตองออกเห็นหัวคน แต่ว่า พิตามีดอกหน่อยอีกอยู่ พิตาแซมขึ้นอีกอยู่ครับ ขาขนาดเด็กหน่อย ขายาวขนาดเด็ก
บ่ถึงแม่นบ่
มาถึง
ย่านดอกตัวนี้แตกต้องกินขึ้นท้องก่อน ดึงดันก่อน
ขา
ตอนนี้บ่ขาดบ่สุดเนาะ
อืม
โอ้ย โอ้ยบ่สุด
โอ้นะ เสียมซับอีก
โอ้ยขายาวแฮงแท้
โอ้ย มันสิสามสิบเส้นผลขามันแต่มันสูดเปิด
โอ้ยขนาดหักขาดเนาะ
นี่
โอ้ยเสียดายเด้ อันนี้ค่าห่างห่างใหม่ได้บ่าว ต้องใส่มือขวดน้ำเด้อจ้ะพ่อเพิ่น
โอ้ยหมู่นี่ถ้ามันเพิ่นขึ้นเบิดนี่คือสิ
ขาดเสย
ขาดนี่วะ
จะหายเด้เฮ็ดจังได๋ล่ะเฮาบ่เพิ่นยาวโพดบ่
ขุดเอากี่ปมคือกี่ปม
บ่อุ้ยสินะ อุ้ย
นี่ว่าต้องขุดดอกกิ่งเอา ขาดก็ปล่อยมันอยู่หั่นละ
ไป
โอ้ฝนลงเม็ดมากแล้วครับ
เอาเสือกันฝนมานำบ่
บ่แล้ว
มันจะเป็นน้ำบ่มา
บ่ตกดอก
ฟ้าตกเด้อ โอ้ยอย่าที่จะทาง ลูกลั่นเก็บเห็ดซะก่อน
ตกแห้งๆเด้อ เฮ็ดตกจึงจะออกหลาย <laughs> เฮาก็แม่นแต่ว่า เฮาก็เข้าห่มเช้าตกเฮาก็มาใหม่ คันฝนบ่ตกที่ปอกก็บ่ดีได้
เก็บเป็นนักแล้ว
แต่ว่าป่าอย่าฮ้องก็พอเนาะ ปาดดอกนี่บ้าสิกินเองบ่
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
ลองเบิ่งเอา มันสุดได้เฮ็ดแบบไหนสอนเบิ่งเดี๋ยวน้องสิจื้อจำจดเอา โอ้ยจังซั่นนะโอ้น้องแฮงบ่ถึงปานนะ ใหญ่แต่โตแขนน้องก็บ่แข็งแรงนะจ๊ะ โอ้ย
ปานยังบ่สุดพุ่นที่
ปานที่ ดอกนี้ว่าดอกนี้ ดอกนี้ค่ะดอกนี้ โอ้เสียงพี่น้องอื่นกัน โอ้ย
คุณน่ะขนาดมันยังบ่สุด
ยังบ่สุดนะบ้านเนาะ
เอาให้ครับ
ใส่ไฟเลยเนาะ
มืดได้เด้อครับกำลังพัสลาวเนาะ
อยู่ในป่าเหมือแต่ว่าข้างนอกแก่อยู่เด้
แม่น
โอ้ย
นี่เอาพี่ สี่ดอกครับขายาวแห่งเลยท่าน
ใหญ่จะได้หรอวะ
ดอกแบบ
อยู่แบบขับแบบเขียบแบบงามเลยฮะแค่ไปเลย
น้ำ หอมสระคก
บ่ขาดบ่ขึ้น
บ่ขาด
บ่ขึ้นมันบ่ขาด
ขายาวให้ โอ้ยขาเป็น
ขาดเพิ่น
ขาถ้าเป็นแล้ว
ขวางอันนี้ได้ดึงยาก
ครับเสด็จภาพพี่พาน้องออกเมื่อแล้วครับ ฝนก็มืดขึ้นมาแล้วครับฝนก็สิตกนะ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังบ่ทันมืดแห้งเด้อครับตะเวนกำลังตกดิน ว่าสิไต่อยู่ไต่ไปอีกจักทุ่มสองทุ่มวะครับ ก็คือสิบ่ได้แล้วครับ ฝนลงเม็ดฝ่าห้องหึมๆมาอยู่ครับ ลางนี่พาพี่พาน้องเมื่อบานนะครับ ไปครับไปเบิ่งยอดเห็ดที่เราได้หามานมานี่ครับ ครับนี่ยอดเห็ดที่เขาได้หมานมานี่ครับ
เฮ็ดเฮามื้อนี้ก็สิบ่สะอาดแฮงปานใดเด้อจ้ะเพราะว่าย้านฝนเนาะ
แมนครับ แมน
ได้หมานได้เต็มตาเด้อจ้ะวันนี้มีแต่ดอกใหญ่ๆอ้วนคือเก่าเนาะบ่าวเนาะ
โอ้ยดอกงามๆเลยครับคุณนะ
ขนาดบ่สุดเด้นี่
แมนครับ
โอ้ยแต่เสียแพงเฮ็ดเฮาก็ได้
มื้อนี้เขามาส่วงบ่ายกับมานขนาดเนาะ
แม่นจ้ะเฮาลองมาบ่ายสามความตั้งใจว่าสิไต่ฮอดจัก สองสาม ทุ่มเนาะ
แมนครับ
แต่ว่าตอนนี้ก็หกโมงนิดๆเนาะ ฝนก็สิมาและจ้ะอีกอย่างหนึงเฮาหมานไว้เนาะบ่าวเนาะ
แมนครับ ครับ
ก็สิได้พาพี่พน้องเดินทางกลับบ้านแล้วเด้อจ้ะ
ครับชื่นชอบคลิปนี้จังไรก็ฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะรับคลิปใหม่จากบ่าวราญครับ
จ้าบ้านสนองขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อจ้ะทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามรับชมจ้าขอบคุณความรักความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาหลายๆเด้อจ้ะ จะพอกันคลิปใหม่จ้าคลิปนี้บ้านสนองลาไปก่อนจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพอกันคลิปใหม่จ้าโอ้โหไอ้ยักษ์
จุ่มอย่างไงเลยครับคุณ
ใหญ่มาก
ไปกลับบ้านครับ